สวัสดีครับ ผมสทออสเนาะนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาทำ ถังขยะเปียกนะครับ ถังขยะเปียก ซึ่ง วิธีการแรกนะครับ ก็ต้อง ขุดหลุมก่อนนะครับ ขุดหลุมก่อนก็สทก็จะมาขุดหลุมนะครับ แล้วก็มีถังขยะอย่างนี้ ถังขยะด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดไอ้ตรงเนี้ยออกนะครับ เดี๋ยวก่อนลงมาใส่ผมจะทำให้ดูนะแล้วก็ต้องมีฝาปิดตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนคือต้องขุดหลุมก่อน ขุดหลุมนี่ก็อยู่ให้ระดับประมาณ2 เมตร 3นะครับของถังขยะนะครับ หรือลึกกว่าแต่ให้ฝาถังโผล่ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งบางคนนะครับว่าเอ๊ะทำถังขยะเปียกเนี่ย ทำไว้เพื่ออะไร นะครับ ก็ส่วนที่เราได้นะครับ ส่วนที่เราได้เนี่ยคือในส่วนของเป็นปุ๋ยพืชสด นะเราจะทำอยู่ใต้ต้นไม้ อันนี้ผมจะทำอยู่ใต้ต้น <coughs> พยุงเวียดนามนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสด ครับไอ้ถังขยะเปียกนี่เขาไว้สำหรับใส่อะไร ก็ไว้สำหรับใส่เศษอาหารของเรานะครับ เศษอาหารที่เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ ก็จะเป็นจำพวกเศษอาหารจำพวก ข้าวหรือแกง นะครับ แต่พวกไอ้เป็น ลักษณะที่ย่อยยากก็อย่างเช่นเปลือกทุเรียนเปลือกส้มโออะไรเงี้ยก็ไม่สมควรนะฮะที่เป็นลักษณะย่อยง่ายแล้วถึงจะมาใส่ได้ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสทจะขุดหลุม ครับก็เดี๋ยวเราทำการตัดตูดอันนี้ก่อนเนาะหลังจากขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการตัดตูดนี้ก่อนสทจะใช้ใบเลื่อยนะครับหรือใช้แท่นอันนี้ก็ได้แต่ใช้นี่ดีกว่านะครับ ครับ ใช้เลื่อยเจาะไปแล้วไม่สำเร็จอันนี้เจาะอีกครับ ง่ายดี โอเค สำเร็จ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ามันใส่ได้พอดีไหมนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการตัดถังนะครับ ตัดถังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการนำถังเนี่ยมาใส่หลุมที่เราขุดกันนะครับ ที่เราขุดกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือถังนี้เนาะ ถังนี้ครับ ทำการเสร็จแล้วก็ทำการใส่หลุมนะครับ ใส่หลุมนะครับ หลุมของเราเนาะที่ได้ทำการ ขุดไว้นะครับ ก็นำถังเนี่ยนะครับ ไปใส่หลุม นำใส่ให้พอดีหลุมนะฮะแล้วก็เอาขอยูตรงเนี้ยสำหรับดึงนะครับ ที่มีคนที่มีขอยูนะก็เอาไว้อยู่ระดับนี้นะครับ แล้วเราดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสะดือเนาะ สะดือถังเนี่ยตัวส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใช้สัมผัส นะครับ ที่ ตัวเศษอาหารเราจะสัมผัสดินนะครับ สัมผัสในพื้นดินตรงนี้ ส่วนพื้นดินตรงนี้จะเป็นตัวย่อยเศษอาหารนะครับ เศษอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราขุดลงไปลึกอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับก็ทำการขุด <coughs> ได้นะครับ ขุดให้ลึกลงไปอีกครับ อีกสักหน่อยครับ ครับในส่วนของตรงนี้ก็สามารถนำสาร EM นะครับ หรือสารเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายนะครับจำพวกยาคูนะครับ หรือว่าเป็นพวกไข่ก็ได้นะครับนำมาใส่ก็ได้นำมาใส่เป็นรองพื้นไปก่อนนะครับ ถ้า ดินของเราเนี่ยไม่มีแร่ธาตุนะครับ ไม่มีแร่ธาตุหรือว่าเป็นดินที่เป็นดิน ยังไม่มีธาตุอาหาร หรือว่ายังไม่มีจุลินทรีย์อะไรเนี่ยเราสามารถที่จะมาเติมดินเติม ตัว ย่อยสลายนะครับ ตัวย่อยสลายได้นะครับ หลังจากทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กายพอดีนะแล้วก็นำพวก เป็นใบไม้นะครับ มากบด้านข้าง ครับใบไม้กบด้านข้างเพื่อที่จะให้ พื้นดินตรงนี้นะครับ แน่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่นำใบไม้มากลบเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะให้สามารถนำ เอาถังเนี่ยออกได้ นะครับ ตอนที่ถัง ขยะเปียกเนี่ยเต็มนะครับเราก็พยายามกบ ก็ กบเสร็จแล้วเนาะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ทำการนำฝามาปิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็คือนำฝามาปิดเท่านั้น ฝาปิดนะครับ แล้วก็ ฝามันจะไม่ใช่ของมันนะครับ มันจะไม่ใช่ของมันก็เราก็นำก้อนหินมานะครับ มาทับอีกทีนึงให้ฝาแน่นโอเคเนาะเป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ ครับก็เสร็จไปอีกนะครับ1ถังครับในถังขยะเปียกนะครับ ในส่วนของสทเนี้ยนะครับ มีชาวบ้านถามมานะครับ ถามมาว่า ถังขยะเปียกเนี่ยมันลดโลกร้อนยังไง ฉันยังไม่เข้าใจฉันอยากจะรู้ไอ้ฉันโลกมันยังร้อนอยู่เลยฉันจะลดโลกร้อนได้ยังไงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับสท.ก็ขออธิบายนะครับอธิบายว่า ในส่วนของตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการลดโลกร้อน ในการลดปรากฏการณ์ Greenhouse Gases นะครับของตรงนี้เนาะ ในโลกของเราเนี่ยนะครับมีก๊าซทั้งหมดที่เป็นตัวการที่ทำให้โลกร้อนเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก5ตัวนะครับตัวการที่1ก็คือที่หลักๆเลยนะครับก็คือตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไอตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับก็เกิดจากการเผาไหม้ของถ่านหินลิกไนต์เผาไหม้ของเศษไม้ซากพืชซากสัตว์อย่างการเราเผาฟางเผาป่านะครับหรือว่าเกิดขยะไหม้นะครับการเผาขยะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้นะครับซึ่งตัวหลักๆเลยที่ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับที่เกิดกันหลักๆก็คือเกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์การสันดาปของเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยครับคือณตอนนี้เขาว่าทางโลกเนี่ยก็กำลังทำการแก้ไขโดยการใช้พลังงานที่สะอาดนะครับอย่างเช่นรถไฟฟ้าก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับหรือว่าการใช้ในส่วนของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็เริ่มมีเข้ามานะครับเริ่มมีเข้ามาแล้วในอนาคตเราก็อาจจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็ ใช้เทคโนโลยีตรงนี้ได้ถูกลงนะครับในอนาคตนะส่วนในส่วนของก๊าซที่เราทำเนี่ยที่เราทำตรงนี้นะครับซึ่งบ่อขยะเปียกที่ทำเนี่ยมันจะมีส่วนในเรื่องของการลดก๊าซมีเทนด้วยนะครับซึ่งก๊าซมีเทนเนี่ยเกิดจากการเผาไหม้เกิดจากการทับถมกันเกิดจากการเน่าบูดกันของเศษอาหารนะครับก็จะเกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาแล้วก็อาจจะลดในส่วนของตัวคาร์บอนไดออกไซด์ในส่วนของก๊าซมีเทนเมื่อนำขยะเนี่ยไปทับถมกันปริมาณที่มากบางทีบ่อขยะเนี่ยอาจจะเกิดการลุกไหม้ขึ้นมาเองนะครับมันก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้คือเป็นส่วนเริ่มแรกๆนะครับซึ่งตัวการหลักๆก็จะมีตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตัวก๊าซมีเทนนะครับก็ตัว CH4 เนี่ยนะครับก๊าซมีเทนนะครับหรือตัวไนตรัสออกไซด์นะครับ N2O นะครับไนตรัสออกไซด์ที่เขาเรียกกันก๊าซหัวเราะเนี่ยนะครับคือตัวเนี้ยนะครับแล้วก็อีกตัวก็คือตัวก๊าซPFC นะครับฟลูออโรคาร์บอนนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่ง HFC นะครับตัว HFC คือ Hydrofluorocarbon นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือตัวการที่ทำให้โลกเราร้อน นะครับ ซึ่ง อยากจะถามอีกมาว่า มันร้อนได้ยังไงล่ะไอ้ตัวเนี้ยซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าในส่วนของตรงนี้ก๊าซพวกนี้นะครับเมื่อเกิดขึ้นในโลกเราแล้วเนี่ยนะครับมันจะระเหยขึ้นข้างบนหมดนะครับเพราะก๊าซเนี่ยมันจะเบา มันก็จะระเหยขึ้นบนพอระเหยขึ้นบนมันจะไปติดอยู่ในชั้นบรรยากาศอยู่ชั้นหนึ่งซึ่งในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็จะมีของโลกเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5ชั้นนะครับก็จะมีชั้นโทโพสเฟียร์นะครับโทโพสเฟียร์เนี่ยจะเป็นชั้นของ เมฆฝนนะครับเป็นชั้นของอุณหภูมิของเมฆฝนอุณหภูมิฟ้าแลบฟ้าร้องอุณหภูมิของการทำเกิดฝนนะครับซึ่งในชั้นนี้ก็จะห่างจากพื้นโลกเราเนี่ยอยู่ระดับประมาณ ศูนย์นับตั้งแต่0ถึง15กิโลนะครับเมื่อถึงระดับประมาณ12กิโลถึง15กิโลเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ในช่วงที่พอดีคือจะคงที่แล้วนะครับคือยิ่งสูงเนี่ยอากาศยิ่งเย็นนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือชั้นสตราโทสเฟียร์ครับสูงขึ้นมาอีกสตราโทสเฟียร์นี่ก็จะห่างจากชั้นเราเนี่ยประมาณ จากโลกเราเนี่ยประมาณ50กิโล วัดจากพื้นโลกเรานะประมาณ50กิโลซึ่งชั้นนี้จะเป็นชั้นตัวการสำคัญที่ โอโซนเราอยู่นะครับโอโซนก็จะอยู่ในชั้นของสตราโทสเฟียร์เนี่ยนะครับจะอยู่ในชั้นนี้ซึ่งชั้นสตราโทสเฟียร์เนี่ย มันจะมีปริมาณโอโซนที่อยู่ในเข้มข้นอยู่ในชั้นนี้ซึ่งจะเป็นชั้นที่ ช่วยดึงดูด ความร้อนดึงดูดซับแสง UV จากดวงอาทิตย์นะครับไม่ให้ UV เนี่ยเข้ามาในโลกเรามากเกินไปนะครับ ถ้า UV เข้ามาในโลกเรามากเกินไปเนี่ยอย่างสังเกตดูถ้าเรา UV เนี่ยจะมีทั้งคุณและโทษนะครับ UV เนี่ยจะ มีคุณสมบัติมันก็คือฆ่าเชื้อโรคนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราเนี่ยฆ่าได้หมดนะครับแต่ถ้าเข้ามามากๆผิวหนังเราเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับซึ่งแสง UV เนี่ยเป็นอันตรายต่อสายตาเรานะครับเป็นอย่างยิ่งที่เขาเรียกว่าแสงเหนือม่วงเนี่ยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับซึ่งในชั้นนี้ซึ่งเป็นชั้น โอโซนที่จะกักเก็บพลังงานของก๊าซตัวนี้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนเนี่ยก๊าซหัวเราะเนี่ยนะครับจะเก็บอยู่เพิ่งเก็บอยู่มากๆแล้วเนี่ยมันระบายออกไม่ได้มันเกิดความร้อนเมื่อเกิดความร้อนขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้อากาศของเราในโลกเราเนี่ยเกิดอบอ้าวอุณหภูมิก็เกิดร้อนขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถลดก๊าซตัวนี้ได้ก๊าซดังกล่าวทั้งหมดทั้ง5ตัวนี้ได้คือจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะถ้าลดได้เนี่ยมันจะเป็นช่องทางที่ให้โลกเราเนี่ย อุณหภูมิก็จะลดลงหน่อยนะครับแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนในชั้นของ หลังจากชั้นของสตราโทสเฟียร์แล้วนะครับก็จะมีในชั้นของมีโซสเฟียร์ไอ้มีโซสเฟียร์เนี่ยจะอยู่เหนือจากชั้นสตราโทสเฟียร์เนี่ยเหนือจากขึ้นไปคือเหนือจากพื้นโลกประมาณ80กิโลเมตรนะครับซึ่งชั้นนี้จะมีคุณสมบัติในการ ลดแรงปะทะของพวก วัตถุจากนอกโลกที่จะ วิ่งเข้ามาหาโลกเราโดยจะเกิดการเสียดสีในชั้นบรรยากาศชั้นนี้เมื่อเสียดสีไปแล้วนะ พวกดาวพวกสะเก็ดดาวพวกดาวเคราะห์เนี่ย มันจะได้ไม่มาทำลายโลกเราได้โดยง่ายเนาะได้โดยง่ายในส่วนของตรงนี้ส่วนอีกชั้นหนึ่งก็อยู่เป็นชั้นเทอร์โมสเฟียร์ ในชั้นนี้คือเป็นชั้นที่เก็บประจุไฟฟ้าต่างๆนะครับที่เรียกว่าเขาเรียกว่าตัวไอออนนะครับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่เกี่ยวกันในเรื่องของ การส่งดาวเทียมนะครับการส่งดาวเทียมเนี่ยจะไปอยู่ในชั้นนี้กันเยอะพวกดาวเทียมต่างๆจะไปอยู่ในชั้นนี้เพราะว่าชั้นนี้จะเกิดจากการคลื่นแสงสะท้อนของตัวไอออนนะครับซึ่งชั้นนี้ก็มีประโยชน์จากเราแล้วอีกชั้นหนึ่งคือชั้นบรรยากาศนอกโลกสุด นะครับนอกโลกสุดเลยเขาเรียกว่าชั้นเอกโซสเฟียร์เอกโซสเฟียร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคุณสมบัติอะไรส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นก๊าซ He ฮีเลียมนะครับเป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมนะครับไฮโดรเจนก็คือก๊าซเฉื่อยพวกก๊าซเฉื่อยนะฮะแล้วก็ก๊าซฮีเลียมนะครับซึ่งก๊าซส่วนใหญ่ อันนี้ก็ยังไม่มีคุณสมบัติอะไรเนาะในการช่วยเหลือโลกหรือว่าคุ้มครองโลกเรามากแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นะครับห่อหุ้มโลกเราไว้นะครับซึ่งตรงนั้นและตรงนี้นะครับว่าสธ.เนี่ยจะ ทำคนเดียวเนี่ย จะลดโลกร้อนไม่ได้ฮะก็คือต้องให้พวกเรานะครับ ทุกคนนะช่วยกันนะครับ ช่วยกันลดโลกร้อนกันช่วยกันทำคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ก็ถามว่าเราได้ประโยชน์ อะไรนะครับ ในทางตรงเลยเนี่ยเราได้ปุ๋ยพืชสดเนาะเอาไว้ สมมติว่าเราอยากจะให้ปุ๋ยพืชสดตรงกับต้นไม้อะไรเราก็ไปทำใต้ต้นนั้นนะครับ ส่วนได้เราได้โดยทางอ้อมหลักๆ เลยเนี่ยเราก็จะได้ ลดโลกร้อนนะครับ ได้ลดปรากฏการณ์ Greenhouse Effect อันนี้คือในส่วนของ ในลูกหลานเรานะครับ ลูกหลานเราแล้วก็เราก็ต้องปลูกฝังค่านิยมปลูกฝังในระดับ DNA กับพวกเด็กๆรุ่นเราถ้าไม่เริ่มต้นที่รุ่นเราเราก็จะไปเริ่มต้นที่รุ่นใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นกันนะครับ เริ่มต้นกันทำแบบนี้นะครับ คือปลูกฝังค่านิยมต่างๆ เริ่มตั้งแต่ องค์กรต่างๆนะครับ ก็เป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนนะครับ หรือว่าเทศบาลนะครับ หรือว่า <coughs> สถานที่ต่างๆที่เป็นสิ่ง ส่วนรวมต่างๆนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ในการทำ ลด ปรากฏการณ์ Greenhouse Effect นะครับ ก็ มีอะไรก็ปรึกษาถามโทรหา หรือว่ามีข้อสงสัยก็ถามสทได้นะครับสทให้ ความยินดีนะครับ ยินดีเท่าที่สทจะมีความรู้นะครับ ที่จะให้ได้กับทุกๆท่าน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ